ไม่ได้คนทำนะฮะมีคนแอบอ้าง ชื่อเข้าไป พอถึงขั้นตอนการจดทะเบียนนะครับก็มีผู้รับว่าเป็นผู้รับจ้างจดทะเบียนแล้วก็เป็นคนกรอกรายละเอียดทั้งหมดทั้งปลอมลายมือชื่อและก็ใส่จำนวนราคารถหนึ่งล้านบาทนะที่สื่อเห็นอยู่แล้วเนี่ยไปนะฮะ
เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับกระบวนการของรถจดประกอบเนี่ยผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือเป็นการประกอบกันระหว่าง โครงตัวถัง เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ส่วนควบอุปกรณ์ สามส่วนนี้จะมาประกอบกันเป็นรถจดประกอบหนึ่งคันนะครับ กระบวนการนี้ผมเคยชี้แจงให้สื่อมวลชนทราบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับพอมาถึงรถคันนี้ผมผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่า รถคันนี้ถูกส่งมาจากอเมริกา โดยบริษัท ออสแปดเก้า นะครับ โอ โอ ดี แปดเก้า ถูกแยกลงเรือมา ระหว่างตัวถังกับเครื่องยนต์ ต่างกันสองวัน นะครับเมื่อกระบวนการของการนำเข้าผ่านมาตรงนี้ก็มี คนในบริษัทออสแปดเก้า ไปทำสัญญา ลักษณะเหมือนการซื้อขายโครงตัวถัง กับเครื่องยนต์
วันนี้เปิดเผยได้ไหมคะว่าหลวงพี่แป๊ะเป็นใครอะไรยังไง
อย่างกลุ่มนี้ที่ทำนี่คือเราพบว่าเขาเคยทำก่อนหน้านี้บ้างไหมคะในคันอื่น